โอ้ย นี่ละ สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนครับผม มื้อนี้สิพามาหลกอันเบี้ยผักคันจองครับ ไปกินกับป่นนะครับ <laughs> สิเอาไปปลูกก็บ่ว่า
กินนำปลูกนำ
โอ้ย หลายแฮงพี่น้อง พุ้น อันนี้มันเกิดเองตามธรรมชาติเด้พี่น้องนะ เบิ่ง เบิ่ง นะครับ มา เอาไปปลูกลองมึงดู กำหนึ่งก็ 10 บาทก็นิดเดียวเอง มา เอาพอเป็น พอมันนั่นได้อันไปปลูกขยายพันธุ์
บ่ได้แนว
โอ้ย สะออน สะออน หลายหลายพี่น้องหลาย
เป็นไงดีแท้
เบิ่งเนาะพี่น้อง โอ้ย หลายคัก หลายคักพี่น้อง กินกับลาบเด้ <laughs> เอาไปกินกับตำบักหุ่งอันนี้ โอ้ โอเคแล้ว เอา ประมาณนี้ละ พอได้ไปลอยน้ำองลงลงอยู่ในสระ สระบัว <laughs> มีสระบัวเด้ บัวขาว เออ เบิ่งเขาเพิ่นพี่น้อง เขาหน้าดำนะครับผม อย่างงามเลยพี่น้อง โอ้ย เบิดแฮงสิเว้าแล้วมีนี่ <laughs> เมื่อย ป๊าด เลิกวะครับนี่
บ่ มันเพียงพ่อนี่ หลายปีแล้ว
โอ้โห